คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณเล็กลี้ภัยพานและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้กับบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณเล็กลี้ภัยพานและครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้รับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทางปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัย ให้คุณเล็กลี้ภัยพานและครอบครัวพร้อมทั้งบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลาย จงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณส้มแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงและศรัทธาของเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ปลายลิ้นตรงนี้แหละครับเป็นที่ตั้งที่อาศัยเกิด การรับรู้ นะรสที่มากระทบ รสที่มากระทบที่ชิวหาประสาทนี้ ชิวหาวิญญาณก็อาศัยเกิดที่ชิวหาประสาทนี้รู้รสเปรี้ยวรสหวานรสมันรสเผ็ดต่างๆเหล่านี้ อาศัยชิวหาประสาทเป็นที่ตั้งที่อาศัยเกิดของชิวหาวิญญาณการรับรู้รสต่างๆจึงเกิดขึ้นได้ นี่คือชิวหาทวาร นะฮะ กายทวารคือทางกาย กายของเราทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เป็นที่ตั้งของกายประสาทรูป กายประสาทรูปเกิดปกคลุมอยู่ทั่วกาย ยกเว้นปลายเล็บ นะปลายผม ขนนะเล็บขนผม เวลาเราตัดจึงไม่เจ็บเพราะไม่มีกายประสาทเกิดแต่ถ้าที่โคนเล็บโคนผมโคนขนก็จะเจ็บ ดังนั้นตรงไหนมีตำแหน่งความรู้สึกเจ็บตำแหน่งตรงนั้นคือกาย ประสาทรูปนะฮะ ค่ะกายประสาทรูปประสาททั้งห้าคือจักขุประสาทโสตประสาทฆานประสาทชิวหาประสาทกายประสาททั้งหมดนี้เป็นรูป อาศัยเกิดปกคลุมอยู่ในตำแหน่งต่างๆนะฮะ อาศัยเกิดปกคลุมอยู่ในตำแหน่งเช่นทางตาก็เกิดปกคลุมที่ จักขุประสาทจักขุนะ จักขุประสาทโสตประสาทก็เกิดปกคลุมอยู่ที่หู ฆานประสาทก็เกิดปกคลุมอยู่ที่จมูกชิวหาประสาทก็เกิดปกคลุมอยู่ที่ ลิ้น กายประสาทก็เกิดปกคลุมอยู่ทั่วร่างกาย เป็นรูปทั้งห้าเลย ภาษาธัมมะเรียกว่าวัตถุรูป วัตถุรูป ต่อไปครับมโนทวาร คือทางใจ ทางใจเนี่ย ทวารทางใจคือภวังคจิต เอาละ เจอคำว่าภวังค์อีกแล้ว นะประตูตาคือจักขุประสาท ประตูหูคือโสตประสาทประตูจมูกคือฆานประสาทประตูลิ้นคือชิวหาประสาทประตูกายคือกายประสาท ประตูใจคือภวังคจิต เออภวังคจิต ท่านี้ ประตูทั้งห้า ล้วนเป็นรูปธรรม อารมณ์ที่เดินทางมาก็เป็นรูป นะเช่นตาเนี่ยคือจักขุประสาทก็เป็นรูป รูปารมณ์ก็เป็นรูป อ่ารูปารมณ์ก็เป็นรูปรูปที่เป็นอารมณ์ทางตาเรียกกันว่ารูปารมณ์ รูปารมณ์เนี่ยเดินทางมาปรากฏที่ จักขุประสาท จักขุประสาทก็เป็นที่ตั้งอาศัยเกิดของจักขุวิญญาณ จักขุวิญญาณก็ทำหน้าที่เห็นรูปารมณ์ได้โดยอาศัย จักขุประสาทเป็นที่ตั้งอาศัยเกิดของจักขุวิญญาณ การเห็นจึงเกิดขึ้นได้เบื้องหลังของการเห็นของจักขุวิญญาณก็มีผัสสะรับกระทบกับรูปารมณ์เวทนาเสวยอารมณ์สัญญาจำหมายอารมณ์นะ เจตนามุ่งเจาะจงต่ออารมณ์ นะ แล้วก็ชีวิตินทรีย์ควบคุมเจตสิกให้ทำหน้าที่เกิดพร้อมกันตั้งด้วยกันมนสิการก็ใส่ใจตรงต่ออารมณ์ จักขุวิญญาณจึงทำหน้าที่เห็นได้ ถ้าไม่มีเจตสิกเจ็ดประการประชุมกัน จักขุวิญญาณก็ทำหน้าที่เห็นไม่ได้ เพราะเจตสิกเจ็ดประชุมแล้วก็ทำหน้าที่ให้กับจักขุวิญญาณการเห็นจึงเกิดขึ้นได้ฉะนั้นการเห็นในครั้งนี้จึงมีทั้งจิตมีทั้งเจตสิกมีทั้งรูปมีทั้งอารมณ์ ประชุมกัน นามธรรมมีจิตกับเจตสิกทำหน้าที่ประชุมกันรูปธรรมมีจักขุประสาทกับ รูปารมณ์มาประชุมกัน ประชุมกันทั้งหมดสี่อย่างเกิดขึ้นมาลายการเห็นก็มีเมื่อนั้น นี่ความละเอียดอ่อนของคำสอนพระพุทธเจ้าสอน ฉะนั้นเบื้องหลังของการเห็นจึงไม่มีเราเห็น มีแต่เหตุปัจจัยประชุมกันการเห็นจึงเกิดขึ้นไม่รู้ความเป็นจริงของเหตุไม่รู้ความจริงของปัจจัยที่ประชุมกันก็ยึดเอาการเห็นนั้นว่าเป็นเราเห็น นี่คือเบื้องหลัง ของความเป็นจริงถ้ารู้ความเป็นจริงในการเห็น ในปัจจุบันอารมณ์ได้เมื่อไรการเห็นในครั้งนั้นก็ไม่เป็นที่ตั้งอาศัยเกิดของกิเลส ไม่เป็นที่ตั้งอาศัยเกิดของโมหะแต่เป็นที่ตั้งอาศัยเกิดของปัญญา ฉะนั้นเมื่อปัญญาเข้าไปรู้ความเป็นจริงของอารมณ์ปัจจุบันได้เมื่อไร อารมณ์ที่ปรากฏในปัจจุบันนั้นจึงไม่เป็นที่ตั้งอาศัยเกิดของโมหะ โมหะก็อาศัยเกิดไม่ได้เมื่อโมหะอาศัยเกิดไม่ได้ ตัณหาที่อาศัยโมหะเกิดก็อาศัยไม่ได้ เมื่อตัณหาอาศัยเกิดอาศัยเกิดไม่ได้ กิเลสก็ดับ นั้นการเข้าถึงนิพพานทางตาก็เกิดขึ้นได้การเข้าถึงนิพพานทางหูก็เกิดขึ้นได้ นิพพานทางตาก็ได้ครับ นิพพานทางหูก็ได้ เพียงให้เรารู้ว่านิพพานคืออะไรนิพพานอาศัยอะไร นั่นการในการทำปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ย สิ่งที่ต้องการที่สุดคืออารมณ์ปัจจุบัน เพราะเราไม่รู้อารมณ์ปัจจุบัน จึงมีอวิชชาจึงมีตัณหาเข้าอาศัย เพราะไปรู้ความเป็นจริงของอารมณ์ปัจจุบันอวิชชาก็เข้าอาศัยไม่ได้ตัณหาก็เข้าอาศัยไม่ได้ เมื่อวิชาตัณหาเข้าอาศัยไม่ได้อวิชชาตัณหาก็ดับอวิชชาตัณหาดับเมื่อไรเรียกว่าถึงนิพพานเมื่อนั้น ถ้าไม่เรียนอภิธรรม เราจะไม่รู้ความเป็นจริงเบื้องหลังของนิพพานคืออะไร ก็ยังยึดว่านิพพานเป็นอัตตากันต่อไป แต่ถ้าเราเรียนอภิธรรมแยกแยะได้ว่านิพพานมันอยู่ตรงไหน นิพพานอยู่ตรงที่ปัญญาเข้าไปรู้แจ้งความเป็นจริงของอารมณ์ปัจจุบันได้เมื่อไร ญาณก็เกิดเมื่อญาณเกิดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อวิชชาตัณหาก็เกิดไม่ได้อวิชชาตัณหาเกิดไม่ได้อวิชชาตัณหาก็ดับอวิชชาตัณหาดับเมื่อไรเมื่อนั้นเรียกว่าถึงนิพพานเพราะนิพพานแปลว่าดับ ความดับของตัณหาความดับของอวิชชานั่นแหละเรียกว่านิพพาน ตรงนี้เป็นสอุปาทิเสสนิพพานที่พระพุทธเจ้าได้เข้าถึงแล้วที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ แม้เราท่านทั้งหลายก็เรียนไว้ก่อน เมื่อไรการปฏิบัติวิปัสสนาเข้าถึงอารมณ์ปัจจุบันได้ อารมณ์ปัจจุบันปรากฏได้มากได้นาน อวิชชาตัณหาก็ ผอมลง และในที่สุดอวิชชาตัณหาก็หมดอาหาร อวิชชาตัณหามีอาหาร คืออารมณ์ที่เป็นอดีตอารมณ์ที่เป็นอนาคต อวิชชาตัณหากินอารมณ์ปัจจุบันไม่ได้ เมื่ออารมณ์มีปัจจุบันมีปัญญาไปรู้ความเป็นจริงอารมณ์ปัจจุบันซะอวิชชาตัณหาหมดอาหาร ดังนั้นการที่เราปล่อยให้จิตตกไปสู่อารมณ์อดีตตกไปสู่อารมณ์อนาคต นั่นคืออาหารของอวิชชาอาหารของตัณหา เมื่ออวิชชาตัณหาเข้าอาศัย อารมณ์ในอดีตอาศัยอารมณ์ในปัจจุบันเป็นอาหารหล่อเลี้ยงอยู่ การประหารกิเลสก็เกิดขึ้นไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไรเราเป็นรู้ความเป็นจริงของอารมณ์ปัจจุบัน อารมณ์ปัจจุบันเป็นอารมณ์ของปัญญาเท่านั้น ไม่เป็นอาหารของอวิชชาไม่เป็นอาหารของโมหะ ไม่เป็นอาหารของตัณหาได้ เมื่อความปัญญาเกิดไปรู้ความเป็นจริงของอารมณ์ปัจจุบันได้เมื่อไหร่ อวิชชาก็ดับตัณหาก็ดับ ความดับของอวิชชาและตัณหานั่นแหละครับเรียกกันว่า แจ้งในนิโรธ แจ้งในความดับนิโรธแปลว่าดับ แจ้งแก่ปัญญาจึงเรียกว่าแจ้งในนิโรธ ความแจ้งในนิโรธนั่นแหละเรียกกันว่าถึงนิพพานนิโรธหรือนิพพานเป็นไวยพจน์ของกันและกัน ไม่ใช่ไวยพจน์เพชรสุพรรณนะ ให้เข้าใจเป็นคำแทนกัน ฉะนั้นถ้าเราจะหาคำว่านิพพานในอริยสัจสี่ไม่มีนะฮะ อริยสัจสี่มีอะไร ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แต่คำว่านิพพานนะอยู่ในคำว่านิโรธ การจะเข้าถึงนิโรธเข้าถึงนิพพานได้นั้นต้องอาศัยรู้ทุกข์ อาศัย ดับเหตุตัณหาให้ได้ ดับเหตุของตัณหาคืออวิชชา ฉะนั้นก็ดับอวิชชาได้ตัณหาก็ดับตัณหาดับเมื่อไรก็ถึงนิโรธเมื่อนั้นการถึงนิโรธนั่นแหละได้ชื่อว่าถึงนิพพาน นี่คือการเรียนธรรมะตามหลักอริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้นะครับนะ อ้าวมาถึงเรื่องมโนทวารคือทางใจ นะให้เราได้เข้าใจนะครับทวารเนี่ยมีทั้ง ที่เป็นรูปมีทั้งที่เป็นนาม นะจักขุทวารโสตทวารฆานทวารชิวหาทวารกายทวาร ห้าทวารนี้เป็นรูป อารมณ์ก็เป็นรูป ส่วนมโนทวาร เป็นนาม ส่วนอารมณ์ของมโนทวารมีทั้งรูปและมีทั้งนาม นี่รายละเอียดที่เราจะต้องศึกษากันต่อนะครับรู้ไว้ตอนนี้ก่อนนะครับว่ามโนทวารคือภวังคจิต ภวังคจิต นะรู้ไว้ตอนนี้ก่อนว่ามโนทวารคือภวังคจิต จิตที่อาศัยเกิดได้ทวารเดียวมีสามสิบหกโอ้โหท่านทั้งหลาย คราวนี้ตัวเลขมากันเป็นแถวเลย อ่า จิตที่อาศัยเกิดได้ทวารเดียวมีสามสิบหก มีในตำราแล้วนะครับ ตา แต่จดนะมันช่วยจำ จำมันก็ช่วยเข้าใจ เข้าใจมันก็ช่วยตัดสินใจ เข้าใจนี่ช่วยการตัดสินใจที่ถูกต้องนะ การตัดสินใจนะมีนะครับแต่ถูกต้องเนี่ยมันมีไม่แน่นอน จะตัดสินใจผิดหรือจะตัดสินใจถูกนะ จด อาศัย กระดาษปากกานะ นะ จำอาศัยสัญญา เข้าใจอาศัยปัญญา ปัญญาอาศัยโยนิโสมนสิการ อันนี้ครับ อาศัยโยนิโสมนสิการ ฉะนั้นจดมันก็ช่วยจำจำก็ช่วยเข้าใจเข้าใจก็ช่วยให้เกิดการตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง รู้ถูกเข้าใจถูกนะครับ อ้าวเมื่อกี้นี้ จิตที่อาศัยเกิดทวารเดียวเรียกว่าเอกทวาริกจิต จิตที่อาศัยเกิดได้ห้าทวารเรียกกันว่าปัญจทวาริกจิต จิตที่อาศัยเกิดทางทวารทั้งหกได้แน่นอนไม่แน่นอนก็เรียกกันว่าชะทวาริกจิตจิตที่พ้นจากทวารได้แน่นอนก็เรียกว่า ทวารวิมุตตจิต โอ้โห อยากแจกรางวัลให้แต่ไม่มีนะ เออ เนี่ยถ้าเราจำได้อย่างนี้นะ มันก็เป็น นะเป็นหลักหลักเกาะนะฮะ หลักเกาะที่จะทำให้เราเนี่ยมีหลัก พูดจาอะไรมีหลักทำอะไรมีหลักคิดอะไรก็มีหลักนะฮะ พูดอะไรก็มีหลัก มันสบายใจนะมีหลัก ประเทศเรามีหลักดีไหมฮะ ดี นั่นเขตแดนระหว่างประเทศนะที่ดีจึงควรปักหลักซะ อย่าเอาแนว แนวสงครามกันทุกวันนี้เพราะยึดแนว นี่มาเกิดแนวเขากับแนวเรามันไม่ตรงกัน แนวเรามันอยู่ในเขตเขา เขาบอกแนวเขาก็อยู่ในเขตเรา อันนี้คือเกิดสงครามขึ้นแล้ว <laughs> ยึดแนวไม่ตรงกัน อันนั้นต้องเสียเลือดเสียเนื้อเสียชีวิตไปอ่ะเพราะยึดแนวนะ เพราะแนวเขากับแนวเรามันไม่ตรงกันแนวเรามันไปตรงก็อยู่ในที่เขา แนวเขาก็ว่าอยู่ในที่เรา เลยทำสงครามแย่งแนวกัน เออเนี่ย ฉะนั้นเรียนธรรมะก็ต้องมีหลักซะ ถ้าเราไม่มีหลักมันก็ เราจะสังเกตนะฮะ ผู้ที่บรรยายธรรมะไม่มีหลักนะ สังเกตได้นะฮะ ผมคิดว่า ผมเข้าใจว่าผมแน่ใจว่าผมนั่นใจว่าผมเชื่อใจว่านั่นแสดงว่าเป็นไงครับ ไม่มีหลักเลย เอ่อเอาตัวเองเป็นหลัก ก็เลยต้องพูดผมเข้าใจว่าผมแน่ใจว่าผมเชื่อว่าผมมั่นใจว่า เอาตัวเองเป็นหลัก แต่ถ้ามีคำสอนพระเจ้าเป็นหลักซะว่าเอกทวาริกจิตมีจิตเกิดได้เท่าไหร่ฮะ สามสิบหกดวง นี่คือหลักเลย ไม่ต้องมาพูดว่าผมแน่ใจว่าผมเข้าใจว่าเลยนะครับ อาจิตสามสิบหกดวงมีอะไรบ้าง มี ทวิปัญจวิญญาณจิตสิบ ทวิปัญจวิญญาณสิบนะ อัปปนาชวนะยี่สิบหก นะรวมเป็น สามสิบหก ปัญจทวิปัญจวิญญาณอาศัยเกิดได้ทวารเดียวแน่นอน คือ จักขุวิญญาณสองดวงโสตวิญญาณสองดวงฆานวิญญาณสองดวงชิวหาวิญญาณสองดวง กายวิญญาณสองดวงรวมเป็นสิบดวง ส่วนอัปปนาชวนะเกิดได้ทางมนุษยทวารอย่างเดียวแน่นอนนั่นเรียกว่าอัปปนาชวนะยี่สิบหกครับ นี่ เกิดได้ทวารเดียวแน่นอน นะทวารเดียวทางมโนทวารซะยี่สิบหกทางปัญจทวารซะสิบ นี่คือ หลัก หลัก เอกทวาริกจิตไม่ใช่มีจิตเกิดได้ดวงเดียวนะ เกิดได้ทวารเดียว เอ่อปัญจทวาร นะมีจิตเกิดได้สิบดวง เอามโนทวารมีจิตเกิดได้แน่นอนเพียงอย่างเดียวยี่สิบหกดวงเรียกว่าอัปปนาชวนะยี่สิบหก ถ้าเราจะหาอัปปนาชวนะยี่สิบหกหาได้ไหมคะ ได้ ค่ะคราวที่แล้วเรียนแล้วใช่ไหมคะอัปปนาชวนะยี่สิบหกกามชวนะยี่สิบเก้า กามชวนะยี่สิบเก้ามีอะไรบ้างอัปปนาชวนะยี่สิบหกมีอะไรบ้าง เรียนแล้ว แล้วก็ลืมแล้วแหมอ้าปากตรงกันเพเลย <laughs> นะ อัปปนาชวนะยี่สิบหกมีอะไรบ้างครับ
มีมหคตะกุศลจิต
มหคตะ กุศลจิต เก้ามคตะกิริยาเก้า โลกุตละจิตแปด เท่านั้นแหละนะครับ เท่านั้นแหละ อ้าวตกลง ค่ะ ตกลงจำได้หมดแล้วนะฮะ จิตที่อาศัยเกิดทางทวารทั้งห้าได้แก่ ปัญจทวาราวชนะจิตหนึ่งดวงสัมปติชนะจิตสองดวง จิตสามดวงนี้ เรียกกันว่ามโนธาตุ อ่าเพิ่มศัพท์ก็อีกศัพท์นะครับมโนธาตุ มโนธาตุแปลว่าจิตที่ทำหน้าที่ อาศัยเกิดทวารทั้งห้านะฮะ ไม่เกิดในทวาร มโนทวารนะฮะ ไม่เกิดในมโนทวารนะฮะชื่อมโนธาตุก็จริงแต่ไม่ได้เกิดในมโนทวารนะ ไม่อาศัยมโนทวารเกิดนะ อาศัยทางทวารทั้งห้าเกิด อ่า นั่นคือปัญจทวาราวชนะจิตหนึ่งดวงสัมปติชนะจิตสองดวง ปัญจทวารชนะจิตก็ อาศัยเกิดที่ ทวารทั้งห้า จักขุทวารโสตทวารฆานทวารชิวหทวารกายทวารห้าทวารนี้นะฮะ แม้สัมปติชนะสองก็เกิดที่ปัญจทวารห้า ตกลงจิตที่อาศัยเกิดทวารทั้งห้า คลองห้าทวารเลยนะฮะ เรียกกันว่าเข้าบ้านในห้าบ้าน <laughs> เข้าบ้านในห้าบ้าน จักขุวิญญาณอาศัยเกิดได้เพียงทวารเดียวนะฮะ โสตทวารก็อาศัยเกิดได้ทวารเดียว ฆานทวารฆานวิญญาณก็อาศัยเกิดได้ทวารเดียว ชิวหาทวิญญาณก็อาศัยเกิดได้ทวารเดียว กายวิญญาณก็อาศัยเกิดได้ทวารเดียว แต่ปัญจทวารชนะจิตหนึ่งสัมปติชนะจิตสองเกิดได้ ห้าทวาร เรียกว่าจิตมีทวารทั้งห้าอาศัยเกิดทางทวารทั้งห้า อาศัยเกิดอะไรทำอะไรเดี๋ยวไปดูในวิถีจิตอีกทีนึง ทั้งสามนี้เรียกกันว่ามโนธาตุประเดี๋ยวผมจะรวมย่อภาพรวมมโนธาตุให้ดูว่ามันทำไมครองแชมป์ได้เพียงห้าทวาร ส่วนมโนทวารเขาไม่เข้าไปยุ่งเลยนะแต่ชื่อมโนชื่อมโนธาตุแต่ไม่ไปยุ่งในมโนทวารนะ ยุ่งแค่ทางปัญจ ทวาร เพราะมโนธาตุเป็นธาตุรับ ไม่ใช่ธาตุรู้ มโนธาตุเป็นธาตุรับ ไม่ใช่ธาตุรู้ นะรวนเรียนเรียนไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเติมน้ำมันนิดนะฮะ จิตมันแวบไปถึงงานเรา คือหนึ่งปีเนี่ย วันละยี่สิบสี่ชั่วโมง เดือนละเจ็ดร้อยยี่สิบชั่วโมง ปีละ แปดพันหกร้อยสี่สิบ ชั่วโมง คำบรรยายจะต้องมี แปดพันหกร้อยสี่สิบ ชั่วโมงต่อหนึ่งปี เหมาคนเดียวนะ เหมาปีละ แปดพันสี่ร้อยหก หกร้อยสี่สิบ ชั่วโมง นะ แปดพันหกร้อยสี่สิบ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฉะนั้นก็ อาจจะต้อง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณเล็กลี้ภัยพาและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้กับบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกับรายการตามทางพุทธเจ้ากันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสมแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงศรัทธาของเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงรับเป็นเจ้าภาพครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณเล็กลี้ภัยพานและครอบครัวทั้งบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะ ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง